ครับนี่นี่นี่ นั่งอยู่เลยนะครับเป็น กระรอกแดงนะครับแต่ว่าตัวไม่ใหญ่มาก ถ้ายิงก็ประมาณนี้นะครับถ้าจะยิงจริงๆนะครับนี่ ระยะนี้เลยนะครับ เดี๋ยวนี่นี่นี่ครับ ไม่เหลือนะครับระยะนี้ประมาณนี้ ประมาณสิบเมตรนะครับสิบเมตรถ้าผม ก็สวัสดีสายล่าสี่ห้าเจ็ดนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า คลิปนี้นะครับคลิปนี้ผมจะพามายิงกระรอกนะครับเดี๋ยวจะพามานั่งซุ่มกระรอก เมื่อวานนะครับเมื่อวานช่วงเช้าๆผมเอามะละกอมาไว้สามลูกนี่นี่ก็คือตรงนี้นะครับ ซูมให้ดู ก็ตอนนี้ประมาณสี่โมงเย็นนะครับสี่โมงเย็นเดี๋ยวเราจะนั่งดูประมาณสองชั่วโมงแต่ตอนนี้ที่ผมเห็นก็จะมีเจ้าตัวกระเด็นสามตัวนะครับสามตัว นี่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 อันนี้ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งอันนี้ไม่ใช่กระแตนะครับแต่ว่าเป็นกระเด็น แล้วก็ นี่เข้ากินอีกตัวหนึ่งนี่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  แล้วก็จะมีอยู่ ข้างบนตัวหนึ่งนี่ครับ นี่ กระเลนนะครับกระเลนเข้าประมาณสามตัว เดี๋ยว นั่งดูกระรอกนะครับนั่งดูกระรอกแล้วก็ ที่จริงผมเอามาสี่ลูกนะอีกลูกหนึ่งมันตกให้ดู นี่ อีกลูกหนึ่งตก ตกอยู่ในป่า มันน่าจะกินหมดก่อนนะครับลูกนั้นแต่ว่าสามลูกนี้ยังอยู่นะครับนี่ตัวกระเลนเล็กๆนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับมากับ ซี แซด สี่ห้าเจ็ด นะครับ ซี แซด สี่ห้าเจ็ด ศูนย์เปิดนะครับศูนย์เปิด นี่ ระยะที่เรายิงก็ประมาณสิบเมตร ไม่ไกลนะครับระยะนี้ ไม่ไกลเลยนะครับ เข้าตัวไหนตายตัวนั้นนะครับเข้าตัวไหนตายตัวนั้น ก็เดี๋ยวไปนั่งดูเลยนะว่า เย็นๆครับจะมีตัวไหมนะครับนี่นี่ แต่ว่าตอนนี้มีกระรอกเอ้ยมีมีกระเลนเข้าหนึ่งตัว นี่กระเลนเข้ากิน มะละกอสุก ถ้าอยากให้ดีนะครับผมแนะนำเป็นกล้วยสุกจะดีกว่านะครับ กล้วยกล้วยจะเข้าเร็วมากใช้กล้วยเป็นเครือนะครับ นี่ ก็เดี๋ยวนั่งดูนะครับนั่งดูกัน ก็กระรอกเข้านะครับตัวหนึ่งแต่ว่ามันน่าจะเห็นผมนะครับเดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะครับ นี่นี่เดี๋ยวซูมให้ดู เห็นไหมครับ นี่เลยนะครับกลางจอเรา นี่นี่นี่ กระรอกมาแล้วตัวหนึ่งแต่ว่า มันไม่ยอมลงนะครับมันน่าจะเห็นผม เดี๋ยวถ้าอย่างนี้ต้องยิงนะครับต้องยิง นี่ ผมเห็นมันก่อนนะเมื่อกี้ผมเห็นมันก่อนนะครับ พูดดังก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันจะหนีนะครับนี่นี่นี่ตัวมัน เห็นไหมครับ กระรอกนะครับ จะลงมากิน มะละกอเราตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่มะละกอเรา แต่ว่าตอนนี้มันนั่งอยู่บนอยู่นะครับ นู่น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  นี่ตัวมันนะครับกระรอก เป็นกระรอกแดงนะครับกระรอกแดงกระรอกป่านะครับ ก็เมื่อกี้ก็ไก่ป่าเข้านะครับไก่ป่าเข้าแต่ว่า ไม่ยิงนะครับไม่ยิงนะครับไม่ยิงนี่นี่นี่จะไปแล้วจะไปแล้ว นี่นี่โอ้โห นี่ครับ เดี๋ยวรอดูสักพักนะว่า มันจะลงไหมนะครับถ้ามันไม่ลงเดี๋ยวผมจะยิงมันก่อนนะครับ ไปครับไปดูครับ ก็ผมคิดว่ามันน่าจะไม่ลงนะครับนี่นี่ อยู่ตรงปลายกระบอกปืนของเรานะครับตรงนี้ จะซูมให้ดูนะครับนี่นี่นี่ นั่งอยู่เลยนะครับเป็น กระรอกแดงนะครับแต่ว่าตัวไม่ใหญ่มาก ถ้ายิงก็ประมาณนี้นะครับถ้าจะยิงจริงๆนะครับนี่ระยะนี้เลยนะครับ เดี๋ยวนี่นี่นี่ครับ ไม่เหลือนะครับระยะนี้ประมาณนี้ ประมาณสิบเมตรนะครับสิบเมตรถ้าผมจะยิงมันนะครับ ก็ มันไม่ลงมาก็ไม่ยิงนะครับปล่อยมันไปครับ <laughs> เนี่ยเราจะไปแล้วจะไปแล้วจะไปแล้ว นี่ จะไปแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ยิงนะครับ ไม่ได้ยิงมัน เราก็มาทำคลิปให้ดูนะครับ ผมทำคลิป วางเหยื่อแล้วก็ การหาอยู่หากินในป่าให้ดูกันนะครับ ถ้าเราจะยิงมันจริงๆนะครับ นี่ให้ดู ระยะนี้ ไม่เหลือนะครับ ลูกกด ระยะประมาณสิบเมตรนะครับสิบเมตร ได้ตัวแน่นอนนะครับ ผมดูช่วงนี้มันท้องมันตึงๆนะครับ เหมือนมันจะมีลูกนะครับ ก็ ไม่อยากยิงมันนะครับ ไม่อยากยิงมัน นี่ก็พูดเบานะครับ ต้องขออนุญาตพูดเบาแต่มันตกใจหนีไปก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นมันก่อนนะครับ ผมมัวแต่นั่งเล่นอยู่นะครับ เห็นมันก่อน มันก็เลยไม่ยอมหนี มันเห็นผมเหมือนกันนะครับ มันเห็นผมเหมือนกัน นี่ เดี๋ยวจะลุกขึ้นให้ดูนะครับ จะลุกให้ดู ก็ยังนั่งอยู่นะครับ ไม่ยอมไปไหนนะครับ ไม่ยอมไปไหน เพราะว่า ผมก็ไม่ได้ยิงมันนะครับ ผมก็ไม่ได้ยิงมัน แล้วมันก็ไม่ได้ตกใจนะครับ มันก็ไม่ตกใจ นี่นี่นี่ ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ นี่ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อืม ไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้นะครับ วันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ผม นั่งมาชั่วโมงหนึ่ง นั่งมาชั่วโมงหนึ่งนะครับ ประมาณชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่งก็ เท่าที่เห็นนะครับ เท่าที่เห็นก็จะมีไก่ป่านะครับ มีไก่ป่า เดี๋ยวให้ดูนะครับ มีไก่ป่าเข้ามาจากฝั่งนู้นนะครับ เข้ามาจากฝั่งนู้น เพราะว่าตรงนั้นเป็นสระนะครับ เป็นหนองน้ำ ที่ยังเหลืออยู่ในป่านะครับ มีไก่ป่าเข้ามากิน ผมเห็นวิ่งมาตั้งแต่ฝั่งนู้นแล้วนะครับ วิ่งลงมานะครับ ลงมานี่ พอมันกินน้ำเสร็จตอนเย็นนะครับ มันมันโผล่ขึ้นมานี่นะครับ นี่นี่โผล่ขึ้นมาตรงนี้ เป็นไก่ตัวเมียประมาณ สองตัวสามตัว แล้วก็ตัวผู้อีกสองสามตัวเหมือนกันนะครับ ตัวผู้วิ่งมาถึงนี่นะครับ วิ่งมาถึง จุดที่ว่าผมสามารถยิงได้นะ แต่ผมไม่ยิง แล้วก็ตัวเมียเขี่ยอยู่นู่น แล้วก็เข้าไปข้างในนู้น ข้างในนู้นเป็นป่าลึกนะครับ ข้างในนู้นเป็นต้นไผ่ มันเข้ามานอนในกอไผ่นะครับ ไก่ป่ามันชอบนอนในกอไผ่ นี่ อันนี้ลูกมะละกอที่ผมมาวางไว้ข้างบนสี่ลูก ผมเสียบไม้ไว้ แต่ว่ามันกินจนหมดนะครับ มันกินจนหมดเหลือ แล้วมันก็ร่วง ร่วงมาข้างล่างนะครับ นี่นี่ ตัวนี้ร่วงเลยนะครับ ร่วงเลย กินเสร็จปุ๊บร่วงเลยนะครับ ก็มี เอฟ ซี ถามผมมาว่า เวลายิงเสร็จนะครับ ยิงเสร็จ เก็บเลยไหมนะครับ ยิงเสร็จเก็บเลยไหม ก็ เท่าที่ผมยิงนะครับ ผมยิงเสร็จ ผมทิ้งไว้เลยนะครับ ประมาณ สองสาม ตัวนะครับ เพราะว่ามันไม่ตกใจนะครับ ยิ่งเป็นป่า ที่ว่ารกๆนะครับ ยิงตกข้างล่างมานะครับ มันมองไม่เห็นหรอกครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับ บางทีมันก็อาจจะตกใจเหมือนกันนะครับ แล้วแต่บางตัวนะครับ ถ้าตัวไหนมันระแวงมันก็ตกใจนะครับ แต่ว่าถ้าตัวไหนไม่ระแวงมันก็จะเข้ามากิน เข้ามากินต่อนะครับ นี่ เมื่อกี้นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะไต่เข้ามานี่ เข้ามากินข้างล่าง แต่เป็นไปได้ให้วางสูงๆนิดนึงนะครับ วางประมาณกลางต้น แต่นี่ผมวางถ่ายคลิปให้ได้ดูกันเฉยๆนะครับ ก็เลยไม่ได้วาง ไม่ได้วางสูงนะครับ ที่จริงใช้กล้วยนะครับ วางอยู่สุดๆเลยนะครับ ยิง ยิงสูงๆไปเลยนะครับ มายิงต่ำเหมือนผมนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ยิงนะครับ ลูกนี้น่าจะกินจนหมด ไม่ใช่แค่กระรอกนะครับ มีกระเล็นแล้วก็กระแตนะครับ กระเล็นแล้วก็กระแต แล้วก็ไก่ป่าผมคิดว่าน่าจะวิ่งเข้าไปนู่นนะครับ วิ่งไปนอนที่นู่น เพราะว่ามัน มันขันอยู่ตรงนั้นทุกวันนะครับ ขันทุกวัน นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ถือว่ามีตัวนะครับ มีหนึ่งตัวเข้ามากินนะครับ ยิ่งช่วงนี้นะครับ ช่วงค่ำๆนะครับ เข้ามากินเยอะ แต่ว่าผมจะออกแล้วนะครับ ป่ามันเริ่มมืดแล้วนะครับ ก็จะออกไป ไปครับ นี่ ปืนเราก็อยู่นี่นะครับ ลูกกดอยู่นี่ ผมไม่ได้เอาลูกมาเยอะนะครับ ผมเอามาหกนัด ตรงนี้มีห้านัดนะครับ เอามาห้านัด นี่ เอามาห้านัด แล้วก็มีในรังเพลิงนัดหนึ่งนะครับ นัดหนึ่ง แค่นั้นนะครับ แค่นั้นเลยนะครับ ระยะเห็นไหมครับ ระยะที่ผมอยู่ก็ไม่ไกลนะครับ เมื่อกี้เห็นไหมครับ มันวิ่งมาถึงนี่นะครับ ไก่ป่า แล้วก็รอกก็อยู่นี่หนึ่งตัวนะครับ ถ้ามีไก่เข้านะครับ สัตว์ทุกตัวเข้าเลยนะ เพราะว่าไก่มันระวังดีมากนะครับ ระวังดีมาก ถ้าเสียงนิดเดียวนะมันตกใจมันหนีเลยนะครับ สำหรับไก่ป่า หมายเราก็ประมาณนี้นะครับ เหลืออยู่ เหลืออยู่ประมาณสามลูกข้างบน อีกลูกหนึ่งข้างล่าง ยิ่งค่ำๆนะครับ ยิ่งเข้าดี ผมจะบอกให้นะครับ ค่ำๆ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ สำหรับสายล่านะครับ สายล่า ก็กดติดตามกันไว้นะครับ สายล่าสี่ห้าเจ็ดนะครับ สายล่าสี่ห้าเจ็ด ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็ค่ำแล้วก็จะเดินออกไปข้างนอกนะครับ เดินกลับบ้านนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ